อยเกินไป ฮอร์โมนเอสโตรเจนดังที่อาจารย์กรพินได้ เลคเชอร์ไปเบื้องต้นนะครับว่ามันจะคงความแข็งแรงให้กับเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับ ในบางครั้งเนี่ยคนไข้อาจจะได้ระดับฮอร์โมนที่ต่ำเกินไปทำให้ความแข็งแรงของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ดังนั้นเวลาคนไข้กลับมาหาเราในกรณีที่พบว่ามีเลือดออกกระปิดกระปอยทางช่องคลอดเนี่ยนั่นหมายความว่าเยื่อบุโพรงมดลูกของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงยึดเกาะกันได้ไม่ค่อยดีนะครับ วิธีการแก้ไขง่ายมากครับก็คือการเพิ่มระดับของ อี อี ให้กับคนไข้นะครับ เช่น เดิมคนไข้อาจจะทานยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมที่มีเอสโตรเจนระดับประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ เช่น เมอร์ซิลอนนะครับ เราก็เปลี่ยนยาให้เขาอะครับ คือการเพิ่มเป็นมาวิลอนหรือเพิ่ม อี อี เนี่ยเป็น สามสิบ ไมโครกรัมนะครับ การที่คนไข้ได้ระดับยาที่มีเอสโตรเจนสูงขึ้นเนี่ยจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกของเขานะครับ แข็งแรงมากขึ้นก็จะช่วยลดปัญหาของภาวะเลือดออกกระปิดกระปอยทางช่องคลอดได้นะครับ และจากการศึกษาเนี่ยพบว่าการรับประทาน ยาคุมกำเนิดฮอร์โมนรวมที่เป็น เอสโตรเจน สามสิบ ไมโครกรัม ร่วมกับดีโซเจสเตรล หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมนะครับ หรือมาวิลอนในชื่อการค้าเนี่ยนะครับ พบว่า อุบัติการของภาวะเลือดกระปิดกระปอยทางช่องคลอดเนี่ยลดลงค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นทำให้เราในฐานะที่เป็นหมอสูหรือร้านขายยาเนี่ยก็มีความสบายใจในการที่จะจ่ายยาให้กับคนไข้นะครับ เพราะว่าจ่ายยาไปแล้วปัญหาไม่ค่อยเกิดคนไข้ก็ประทับใจนะครับ เราก็สบายใจด้วยนะครับ ส่วนผลข้างเคียงอื่นๆ เขาก็มีการศึกษาด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นเอสโตรเจนที่มีระดับ สามสิบ ไมโครกรัมบวกกับดีโซเจสเตลนะครับ หรือชื่อทางการค้าว่ามาวิลอนนะครับ พบว่าคนไข้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคลื่นไส้อาเจียน อาการปวดศีรษะหรือคัดตึงเต้านมนะครับ ดังนั้นทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจแล้วก็สบายใจในการจ่ายยาคุมกำเนิดตัวนี้ให้กับคนไข้นะครับ
ค่ะมาข้อต่อไปนะคะคุณเมรีเพิ่งกลับจากปาร์ตี้ดื่มแอลกอฮอล์มาจากงานดื่มแอลกอฮอล์มาจากงานปาร์ตี้เนี่ยจะสามารถทานยาคุมได้ไหมนะคะก็สรุปว่า แอลกอฮอล์ไม่ได้มีผลรบกวนยาคุมเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพยาคุมเหมือนเดิมนะคะทานได้เหมือนเดิมค่ะ
ครับสำหรับรายที่หกนะครับ นางสาวเอมิกานะครับ มีอาการปวดศีรษะไมเกรนเป็นประจำนะครับ หลายๆคนก็คงจะเคยมีประสบการณ์โรคนี้กันบ้างนะครับ คนไข้เนี่ยขอมาซื้อยาคุมกำเนิดนะครับ เภสัชกรร้าน เอ บี ซี เนี่ยได้แนะนำให้คุณเอมิกาเนี่ยทานยาคุมชนิดที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยวหรือดีโซเจสเตล เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมนะครับ แต่คุณเอมิกาเกิดความสงสัยครับว่าทำไมต้องทานยาคุมแบบฮอร์โมนเดี่ยวทานฮอร์โมนรวมไม่ได้หรอ แล้วก็ไม่เห็นเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยรับประทานยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวแบบนี้มาก่อนเลย เราจะอธิบายคุณเอมิกาว่าอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นผมขอให้ท่านผู้ฟังนะครับดูตารางนี้นะครับ ตารางนี้เนี่ยเป็น guideline จากองค์การอนามัยโลกนะครับ เขาแนะนำว่าคนไข้แม้ว่ายาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ดีมีประโยชน์กับคนหลายๆคนนะครับแต่ว่าในคนไข้บางกลุ่มเนี่ยการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ยก็อาจจะมีโทษได้ โทษที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดใหญ่นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นสโตรกหรืออัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับคนกลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับจะเป็นบางคนเท่านั้นนะครับก็ได้แก่คนไข้ที่สูบบุหรี่เยอะๆมีน้ำหนักตัวมากๆนะครับเคยมีอาการปวดศีรษะไมเกรนหรือว่าปวดศีรษะนะครับแล้วก็หญิงที่ให้นมบุตรนะครับแล้วก็สุภาพสตรีที่มีประวัติเป็น มะเร็งเต้านมมาก่อนนะครับคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าเขาจะเสี่ยงต่อการเกิดเป็นสโตรกหรือเกิดลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดนะครับซึ่งมันน่ากลัวมากในกรณีที่ลิ่มเลือดเนี่ยวิ่งย้ายที่จากที่หนึ่งไปอุดในหัวใจในปอดในสมองจะทำให้เกิดโรคได้นะครับ ดังนั้นในคนไข้อย่างเช่นคุณเอมิกาเนี่ยมีอาการปวดศีรษะไมเกรนการรับประทานยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเนี่ย จะทำให้คุณเอมิกาเนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นสโตรกหรือลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดมากขึ้นนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยจึงแนะนำว่าควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนะครับแต่สามารถคุมกำเนิดรับประทานชนิดฮอร์โมนเดี่ยวได้นะครับเช่นดีโซเจสเตลเจ็ดสิบห้าไมโครกรัม ง่ายๆนะครับชื่อทางการค้าที่ผมจำได้ก็คือซีลาเซตนั่นเองนะครับ สำหรับ การศึกษาที่ผ่านมานะครับพบว่าในคนไข้ที่เคยเป็นไมเกรนมาก่อนนะครับแล้วก็มารับประทานยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวเนี่ยพบว่าความรุนแรงของการปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยในช่วงหนึ่งเดือนหลังรับประทานยาเนี่ยความรุนแรงลดลงครับแล้วก็ความถี่ในการปวดในแต่ละเดือนเนี่ยก็ลดลงไปด้วยนะครับ ดังนั้น ดีโซเจสเตลเจ็ดสิบห้าไมโครกรัมหรือชื่อทางการค้าว่าซีลาเซตเนี่ยก็สามารถใช้ได้แน่นอนในคนไข้ที่เป็นโรคไมเกรนหรือปวดศีรษะทั่วไปนะครับ
ค่ะเคสต่อไปนะคะ นางสาววันฟ้าใหม่อายุ ยี่สิบห้า ปีเพิ่งคลอดลูก ถามว่าถ้าอยากจะคุมกำเนิดเนี่ยควรจะเริ่มทานเมื่อไหร่ แล้วก็ควรจะกินยี่ห้อไหน แล้วควรจะทานนานเท่าไหร่นะคะ อยากหากยังไม่อยากตั้งครรภ์นะคะ จริงๆแล้วเวลาหลังคลอดเนี่ยถ้าสมมติว่าให้นมลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้เสริมนมนมผสมเลยเนี่ยช่วงหกเดือนแรกหลังคลอดเนี่ยไข่จะไม่ตกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าให้นมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหกเดือนแรกหลังคลอดอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องคุมกำเนิดนะคะเพราะไข่ไม่ตกแน่ๆแต่เมื่อเลยหกเดือนไปแล้วถึงแม้นมจะไหลดีขนาดไหนหรือก่อนหกเดือนแต่น้ำนมไหลไม่ค่อยดีต้องเสริมนมผสมเราต้องเริ่มคุมกำเนิดเลยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ทีนี้ยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมที่มีเอสโตรเจนเนี่ยค่ะมันจะลดปริมาณน้ำนมลดคุณภาพของน้ำนมเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกก็ต้องเลือกเป็นฮอร์โมนเดี่ยวที่ไม่มีเอสโตรเจนนะคะ พบว่ายาคุมชนิดฮอร์โมนตัวเดียวหรือ desogestrel เนี่ย เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมที่มีอยู่ในยี่ห้อ Cerazette เนี่ยค่ะ ปริมาณน้ำนมไม่เปลี่ยนแปลง คุณค่าก็ไม่เปลี่ยนแปลง ระดับโปรตีน ระดับแลคโตสในน้ำนม รวมถึงไตรกลีเซอไรด์ในน้ำนมก็เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถให้น้องทานได้อย่างสามารถคุณแม่ทานได้ไม่มีผลกับน้องตอนไม่มีผลต่อน้ำนม มาดูที่การเจริญเติบโตของของลูกเราก็พบว่าเจริญเติบโตได้ดีเป็นปกติ เพราะฉะนั้นยาคุมกลุ่ม Cerazette ไม่ได้มีผลต่อคุณภาพน้ำนมหรือปริมาณน้ำนมนะคะ ถ้าแนะนำก็คือแนะนำกินเป็นตัวกลุ่ม Cerazette นะคะ เป็นฮอร์โมนตัวเดียวค่ะ
ครับสำหรับเคสที่แปดนะครับนางสาวสิตาเนี่ยต้องการซื้อยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมซึ่งมีเอสโตรเจนประมาณสามสิบห้าไมโครกรัมนะครับ เนื่องจากเพื่อนบอกว่า อันนี้ดีนะครับจึงไปหาซื้อจากร้านขายยาใกล้บ้านหลังจากทานยาไปแล้วมีปัญหาครับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะนะครับจึงกลับมาที่ร้านขายยาเพื่อขอซื้อยาคุมตัวใหม่ยี่ห้อใหม่นะครับซึ่งทางเภสัชกรเนี่ยได้จ่ายยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมซึ่งมีเอสโตรเจนประมาณยี่สิบไมโครกรัมซึ่งปริมาณเอสโตรเจนเนี่ยลดลงนะครับแต่ก็ยังพบว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะเหมือนเดิมเหตุใดคนไข้จึงมีอาการดังกล่าวทั้งที่ลดปริมาณเอสโตรเจนลงแล้วนะครับและจะแก้ไขด้วยวิธีการใดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบค่อนข้างบ่อยในการจ่ายยาคุมกำเนิดให้กับคนไข้นะครับก็คือ ตัวเอสโตรเจน หรือ อี อี เนี่ยนะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์กับการเกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้ของคนไข้หรือคนที่กินยาคุมนะครับ การแก้ปัญหา step แรกก็คือการลดระดับของเอสโตรเจนลงนะครับเช่นอย่างในคนไข้คนนี้นะครับ เคยรับประทานเอสโตรเจนระดับสามสิบห้าไมโครกรัมเนี่ยทางร้านขายยาทำถูกต้องแล้วนะครับก็คือการลดระดับเอสโตรเจนให้กับคนไข้ซึ่งโดยส่วนใหญ่คนไข้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาการจะดีขึ้นอาการคลื่นไส้อาเจียนต่างๆจะหายไปนะครับแต่ก็มีเหมือนกันที่คนไข้บางคนเนี่ยก็ยังคงเวียนหัวอยู่เนื่องจากว่าพันธุกรรมหรือว่า receptor ของคนแต่ละคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับคนไข้อาจจะมีความ sensitive ต่อเอสโตรเจนมากนะครับดังนั้นแม้ว่าจะได้เอสโตรเจนในระดับที่ค่อนข้างต่ำก็ยังคงมีอาการคลื่นไส้เวียนศีรษะอยู่นะครับดังนั้นถ้าเป็นผมนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยอดทนทานยาคุมกำเนิดต่อแต่ต้องขออนุญาตเปลี่ยนเป็นยาคุมกำเนิดแบบ